สวัสดีค่ะชาววันศุกร์มาเช็คดวงกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะคำพยากรณ์ก็จะอยู่ระหว่างวันเสาร์ที่ 1 เมษายน ถึงวันเสาร์ที่ 15 เมษายน 2566 นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วไปค่ะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง ถ้าหากว่าท่านต้องการดูดวงนะคะ ต้องการเช็ค ต้องการดูเป็นไกด์ไลน์ก็ทักเฟซทักไลน์เข้ามานะคะ มาดูดวงเป็นการส่วนตัวค่ะ มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ วันศุกร์อาจารย์จะดูที่การงานก่อนนะคะ การงานขึ้น The Empress ค่ะ ช่วงนี้ชาววันศุกร์นะคะ The Empress เนี่ยท่านจะเป็นที่รักของทุกคนทำอะไรก็จะเจริญไปขอความช่วยเหลือจากใคร ก็จะได้รับความช่วยเหลือ ท่านใดที่มีหัวหน้าเจ้านายเป็นผู้หญิง ท่านจะได้รับความเมตตาเป็นกรณีพิเศษในช่วงนี้นะคะ การไปติดต่อประสานงานถ้าท่านเป็นผู้หญิงนะคะ ช่วงนี้การติดต่อประสานงานก็จะง่ายค่ะ และท่านไหนที่ทำธุรกิจการค้าเกี่ยวกับร้านอาหารนะคะ การเกษตรเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม โดยเฉพาะของใช้เด็กนะคะ ท่านจะประสบความสำเร็จค่ะ จะได้ในสิ่งที่ต้องการธุรกิจจะสมหวังค่ะ ต่อไปมาดูทางด้านการเงิน การเงินขึ้น10ถ้วยค่ะ การเงินดีนะคะ ครอบครัวมีความสุข งานดี เงินดี ธุรกิจดี ชีวิตรุ่งเรืองค่ะ ต่อไปมาดูทางด้านความรักนะคะ ความรักขึ้น5เหรียญค่ะ ความรักให้ระวังการถูกหลอกถูก เอาเปรียบนะคะ มีการปิดบังซ่อนเร้นกัน อกหักเสียใจค่ะ ช่วงนี้ความรักอาจจะไม่ค่อยดีสำหรับชาววันศุกร์นะคะ มีการหันหลัง มีการเดินจากกันค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่านะคะ การที่ท่านอยู่ห่างไกลกัน หรือว่าคุยกันทางด้านการเงินไม่ลงตัวก็ได้ และอีกอย่างเป็นที่สุขภาพนะคะ พอมีคนใดคนหนึ่งในครอบครัวสุขภาพไม่ดี ก็จะเกิดอาการหงุดหงิดนะคะทำให้มีปัญหาการคุยกันไม่ค่อยลงตัวค่ะ จากหน้าไพ่นะคะ อาจารย์พยากรณ์ตามหน้าไพ่ค่ะ ต่อไปเป็นโชคลาภนะคะ มีโชคลาภบ้างไหม ขึ้น The Emperor ค่ะ โชคลาภก้อนใหญ่เลยนะคะ ชาววันศุกร์นะคะ ได้โชคได้ลาภค่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภ เมตตานะคะ เอ็นดูท่านจะได้โชคได้ลาภค่ะ สุขภาพราคาเป็นอย่างไรบ้าง สุขภาพขึ้น Justice ค่ะ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับโรคไตนะคะ โรคผิวหนัง สุขภาพของชาววันศุกร์ถ้าขึ้นแบบนี้ก็จะเป็นพวกโรคไตกับโรคผิวหนังค่ะ ทีนี้เทพเทวานางฟ้าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรนะคะ อาจารย์จะจับ3ใบนะคะ ใบแรกขึ้น7ถ้วยค่ะ 7ถ้วยบอกว่าช่วงนี้ให้ ลงมือทำอย่ามีแต่คิด อย่ามีแต่ฝันนะคะ อะไรที่เห็นว่าทำได้ให้ทำเลย อย่าวางแผนมากเกินไป มีแต่นโยบายแต่ไม่ลงมือทำค่ะ ใบที่2ขึ้นเด็กถือดาบ อย่าดื้อ อย่าเอาแต่ใจนะคะ อย่ารั้นนะคะ บางครั้งบางท่านอาจจะดื้อรั้นเหมือนเด็กๆนะคะแล้วก็รักเพื่อนมากเกินไปค่ะ ใบสุดท้ายเป็นสามไม้เท้าค่ะสามไม้เท้าก็บอกว่าท่านอาจจะต้องเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนแล้วท่านจะพบกับความสุขความเจริญค่ะ เช้าวันศุกร์ค่ะอาจารย์จบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ